เดี๋ยวนะเอียงมันแข็ง ต้องใช้อยู่
ต้องใช้เจลเพราะมันจะได้ตั้ง มันฟีบเดี๋ยวพรุ่งนี้แบนเลย
อยู่ยันพรุ่งนี้เลยใช่ไหม
ตื่นขึ้นมานี่ ต้องให้อยู่ยันหลายวัน
เหมาะกับ ทำเนี้ย มันต้องตั้ง
ใช่
เพราะมันแข็งมากเลย
ต้องการทำให้มันตั้งหน่อย เพราะมันฟีบ
แข็งระดับแบบปรมาจารย์เลย ต้องใช้อยู่ ดูดีมัน ปัญหาคือมันติดอยู่ในมือใช่ ต้องลูบนะ เพราะมันติดอยู่ในมือ นะ ไปงานไหน
ใช่ค่ะเอาพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ไปงานไหน
ไปงานกินเลี้ยงกินข้าวเพื่อนกินข้าวแช่
ข้าวแช่แถวไหนขายข้าวแช่
อ๋อซื้อจาก เพื่อนที่วังสระปทุม
ติ้งเป็นไงเป็นไงสวยยังมาจากไหนเนี่ย
ไว้แล้วค่ะ
อยู่ซอยไหน
ซอย98
ซอย98เอกชัย98
ไม่ค่ะพระราม2
พระราม2 ลูกชายมาส่ง มาซื้อยาเหรอ
ให้คน ให้คน
มาซื้อยาบ่อย
มาซื้อยาก็บ่อยค่ะ
ขายถูก
เดี๋ยวฉีดสีแล้วก็
ฉีดสีไหนดิเรียบร้อยเป็นยังไง
สวยค่ะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวฉีดสีแล้วก็
ฉีดสีฉีดตรงไหน
เนี่ย
น้ำตาล โรงแรม ฉีดไปตรงที่ขาวๆใช่ไหม
เนี่ยข้างบนเนี่ยฉีดข้างบน เอาค่ะ
ฉีดที่หนังหัว
อ๋อ
ไม่เคยเห็นว่าโรแลนด์มีแบบนี้
ส่วนใหญ่ข้างหลัง
ข้างหลังนี่ใครเห็น
เห็นแล้วข้างหลังเนี่ย <laughs> เป็นไข่ดาวเลย ติดข้างหน้านี่อะไรข้างหลัง
อ๋อไม่ต้องเยอะปกติเขามีแต่ฉีดข้างหน้า
อืมอ่าโอเค ได้แล้วพอ
กระปุกนึงนี่ฉีดได้กี่ครั้งเนี่ย
แล้วแต่
ฉีดแต่ยามจำเป็น
อืม
เปลือง
แล้ว ได้แล้วล่ะ
อ๋อไม่ต้องเอา สนิทมากเอาแค่แบบ
อ่าใช่ใช่ใช่
เข้าใจแหละ ถ้าเอาสนิทคงจะหมดกระป๋อง
ใช่ใช่มันจะได้เหลือบเหลือบ
เดี๋ยวหนูเอาอีกอันนี้อีกนิดนึง
ให้มันเหลือบเหลือบ
ต้องเป่าไหมเป่า
แล้วต้อง เป่าแล้วต้องลงสเปรย์หน่อยไหมคะ
เอาสเปรย์แข็ง
อ่า
งั้นฉีดสเปรย์แข็งก่อน
ให้มันอยู่ตัว
สั่งได้ค่ะสั่งได้
<laughs>
เราไม่ค่อยได้ทำกันยังไม่รู้กัน
อ๋อ แฟนก็มาตัดผมกับคุณ
กด สวยงามเลย ต่างจากเมื่อกี้เลย
<laughs> ยีแก่งักเลย
นะ เออไหนไหนดิ เรียบร้อยเป็นยังไง
<laughs> สวยค่ะ
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวหากัน